Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ปารีณาเดือดโดนฟ้อง ถูกศาลสั่งจำคุก ปรับ บี้ ช่อ เรียกร้องยกเลิกหมิ่นประมาท เหมือนมาตรา 112 ลั่น กลืนน้ำลายตัวเอง จากกรณีนางสาวพรรณิการ์ วานิช โฆษกคณะก้าวหน้า ฟ้องดำเนินคดี นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรี เขต 3 พรรคพลังประชารัฐ ข้อหาหมิ่นประมาท ปมโพสต์เฟซบุ๊กเอี่ยวบึ้มกรุง และ 3 จังหวัดชายแดนใต้ โดยศาลอุทธรณ์พิพากษายืน สั่งจำคุก 8 เดือน ปรับ 66,000 บาท รอลงอาญา 2 ปีนั้น เวลา 18 นาฬิกา วันที่ 14 มิถุนายน 2565 นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรี เขต 3 พรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า มาตรา 326 หมิ่นประมาท บุคคลทั่วไป มาตรา 328 หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา บุคคลทั่วไป มาตรา 112 ดูหมิ่น หมิ่นประมาท สถาบันสูงสุด สถาบันพระมหากษัตริย์ แฮชแท็ก ช่อพรรณิการ์เรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 112 แต่ไม่เห็นเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 326 มาตรา 328 และยังมาใช้กฎหมายดังกล่าวในการฟ้องดำเนินคดีปารีณาจนชนะ คือการกลืนน้ำลายตัวเอง แฮชแท็ก ปารีณา ไม่ยกเลิกมาตรา 112 ช่อต้องการยกเลิกมาตรา 112 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ